อ้าพี่น้องกินขา้าวตามุูงชมผักแปลนชมผักบุ๋มชมกระวัวบ่โอ้โหขวัวแมงจรีดแมงจีนายกระปูดิบกิน <c oughs> ว่ามอกับกระปูดบพี่น้องนี่กระปูดิบสลดัดช่องบกช่องเป็นหกน,น,น,นี่นี่นนพ้องเป,เป็นเลยพี่น้องเลยนี่เป็นกระปูดแต่เป็น ปลาคอเด้อช์ฉับอกให้เบื้งก็ดีดแต่ว่าปลาคอในโปแมันแบบี่คนนี้พี่นอ้องนี่พี่นอ้องแข่งงานมนุกน์ก่เดี๋ยวไปจุดดีปากนี่กะปิตัวนี้มันชี้เช็ดแก่ที่ตีนด้วยนะมันไตในปากอะ่อ <laughs> อะออพอแล้ว <laughs> อ้าว ค้านีแต่มหงุดชอนี่ยไ่้มาบดเลยถึงหนามโอมันดีว่มันแห้งมันมันข่อยแล้วกระปูมันนั้นมันข่อยลาุดลชุดกูชบได้แกงกปลาชะเนล้วมันแห้งกระปูมันขาดเลยกระปูคราดไปหอยเอยไมแกงไมแกง Hàng xe phật bùa Thì Cái này chi Thôi mong lại mờ mình có bạn không Thì làm này cũng đi Dừng lại Ôi dồi Nhìn nằm Ba Một bài nữa đó Chạy hình nằm khác ที่เราที่เราอยากกินแบบนีน้าร,นารายการิวน้ำรายการหลังถวย <c ười> อ<ล>ะไรบ้างอู้เราได้ขนมปียกรารกรอบน้ำอาทิปนะจะว่าเาชันได้ส้วาหักหกมดก่าเยอะคายเจาะ <c ười> า,ายเจาะได้เป็นลูกเคยไเป็นลูกเคย,ยเอายเยอะดุได้ับย่ับรองช่องให้ประชาชนเบอ่์รังเกลือกินลงเกลือเพื่อนก็บไม่กินไปขายหมด ขายเชียวเนี่ยงัวประธานขายเหอชีวิตติดขัดเพอพาเมียกินแกบปุ่นะพอเพอขายเมียอีกอย่าว่ากินแก๊บเมียมือจองป่ะเออขายเมียคนอื่นมันจะขายแบบรถมาขายมาซื้อน้ำมันนี่ป่ะน้ำมันฟืดบ่าน้ำมันฟืดมันมีอย่างไรครัมีกระโปกมันตายแล้วมันเป็นมีเป็นแล้วก็มีตายเรื่ยๆลอยองหลงเห็นบ่เลยอ๋อมันยังมีคิดเติดอยู่ดัน ทำไมมันิ่งตายมันบาไนนาทแค่ยังบเดบอกดมมือเฉยดาด่จเแม่ชงสายมัอยากกินกระปูยุ้ยพ่น้องมันเบอร์อยากออกตีนมันยานมันตายในปากนะอืเนี่ยมันจะเจียมเนี่ยเอ้าเนี่ยเนี่ยยังจะบนยงารพีบ้ายางพอะแอะแโอ้โหควง ยาได้ความด่เออวด่าไม่คอนเทนต์หรอด่าวเรอคมบนี่พี่น้องเขาบอกว่ากินกระปุอะไรสลัดกินกระปุ่งชองไมเท่าไหร่บุลูช่องๆไม่เท่าไหร่บลูตบปินี่พี่น้องเป็นๆอะไรหนบ้อีนี่ เ,เื่อเงี้ยมันแทบอืมคือหลานใีน่นว่ะห่านพอ,อุดอืะอเจ้ากระปูกมันมอืมหัมมากเหรวมาทุ่นเลยตกหนึอันนั้นโมเมนต์นด่นยังไม่ได้พึกจากันไม่ได้ได้ โอ้าใเคจำพีบโตโคตรเจ๊ดากว่าฉันเลยจำโมกินมิบูเลสลัดอัอประมาณวกาเราได้าเตาลายมั้ง11บวก8จานที่สอง ก็คือกันกับเขาเห็นอะไรเขากินปลาหม้อข้างดำเลยกินปลาหมอข้างดำสลัดช่องชองเป็นหกหนึ่งวหนึ่งเป็นสี่เพราะเออในยังกันทำบาไปเชมนะเป็นอันนี้มันชมแล้วเขาเออน่ะ เอนะบ,บัวชม <c oughs> ยาได้ยินพี่หรอแค่หนอยถุยความมาเยนะวยาก,กอะไรถุยไม่ใช่ความนต,ตามเลยเดียวรู้จักแล้วบุ่มียังดอกข้าวันเออบม่ไมีเรื่องอะไรหรอกมาขาวันข้าวัน โอ้ยบริเก่งยังบ่เก่งแต่กินอย่างเดียวบ่เก่งเรื่องนั้นเรื่องเรื่องกินเก่งเรื่องนั่นก็เก่งอะไรคอยเฉับอย่างเดียวแฉับอย่างเดียวคำพูดคำว่านี่โมค่อยเก่งวันไหนแต่คำกินเก่งเรื่องอะไรเอาโมหุ่นจักคำแบบส่วนเราอย่างเดียว ตะพุดตะเพือคู่จักบอกเห็นว่ามั่วกระคอย,อยนี่แหละ <c oughs> โอ้ยเฮ้ยครับทำอบผิวมันกระปงมนันมันหอนบอ,อ้ป้าไปวันนี้มันกบบนระบอกขึ้นถ้าขึ้นกข้าวไร่เก้มอ้าเถอะนี่ เอออะไรยไเกอไดข้นจ้ะกระปูเขาเอเาอิกะปูวะแบบเอกนกระแ้งกมงเขาทาหนาผุด กระเบิ้ว่ะอันยังกระปูนนี่ก็มีสีนิ้วกระปูต้องมีหาน,น,น,นิ้วนะคือหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยอันนี้ประม่นงามันเอาไว้กินปากเอามันเอาไว้เอาไว้หนีหนีก็ะดีปากมันกินอ่ะพอ็อ,ม,อ,ม,อมือนี่งใหญ่ ปิดไหม20ปิดลืมก๊มกดไลค์